หกสี่หกห้าอ่ะ
อืม
เอา
เก้าเก้าสี่เก้าห้า
เนี่ยเนี่ย
เก้าสี่เก้าห้าบอก
อืมแค่นั้น
เก้าสี่เก้าห้าแค่นี้เอง
ถ้าหกไม่มานะเออถ้าหกไม่มาเออมัน
อืม
ถ้าหกมา
มันมันมีศูนย์
อืม
ศูนย์สี่
ถ้าหกมา
ศูนย์ห้า
อืมอืม
ถ้าหกไม่มานะ ตัวชนไม่มามันก็เหลือแค่นี้ แต่เลขมันไปไม่ไกลมันอยู่วนอยู่นี่แหละ
อืม
เนี่ยถ้าหกถ้าหกลงลุงใจไม่มาเนาะมันจะไม่มีหกเนาะ
นี่ ไอ้ที่มันหายไปนี่ หกศูนย์สามนี่
ถ้าเบิ่งเด้องวดนี้ ถ้าเราซื้อ
มันสิมาบ่
แต่นี่สูตรสูตรนี้มันไปได้บนล่างนะนี่เฉพาะสูตรนี้นะไปได้บนล่างแต่สูตรนี้สูตรพวกนี้ปักบน
วนอย่างเดียว
สูตรนี้ไปได้บนล่างนี่เป็นแม่สูตรผม
ตัวไหนหกศูนย์
อืมหกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์เนี่ยเป็นแม่สูตรไปได้บนล่าง
อืม
อันนี้สูตรนี้ปักหลักบน นี่
ซื้อสองสี่มันออกสิบสี่
หกสี่หกห้า
ซื้อหนึ่งห้ามันออกสิบ
นี่ผมซื้อผมซื้อ
ก็ซื้อหนึ่งห้าห้า
เก้าสี่
ห้าเก้าเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งสี่
อืม มันออกห้า
เฮ้ยเกลียดอะไร
เออ
เจ็ดเก้า
เจ้าของ
ผมซื้อห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ด
ซื้ออยู่เนี่ย แล้วหนึ่งก็ซื้อหนึ่งสี่สี่
เก้าห้า
ว่าไหนหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ดูดิมันออกผมโอ้ยผมโอ้ย
อ้าวมันก็ถูกด้วยนั่น
แม่ง ก็ถูกโต๊ดไง
มันก็ถือสามสิบบาท
อ๋องวดเมื่อกี้ถูกโต๊ด
เออถูกโต๊ด
งวดนี้เอายังไงดี
ตัวนี้ดีเขาเขียนไว้
สามตัวเลยนะ
ผมทำไว้อยู่เดี๋ยวผมจะจะได้ผมจะบอกงวดหน้าจะบอกลุงใจ
อ่าอ่า
ก็เลยไม่รู้
อยากจะไปโต๊ด
ถ้าเบิ่งมันจะเข้า
เป็นหวยอันนี้ดีกว่า
ไม่ เลขสองตัวบนผมไม่เคยซื้อ
ไม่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 เกี่ยวกันหรอกตั้ง
ผมซื้อแต่โต๊ด
มันน้อย
ซื้อกระเต็งเพราะ ผมไม่ซื้อจริงๆผมจะซื้อ
ชอบสามตัวโต๊ดสูตรแกสามตัวโต๊ด
ผมเล่นโต๊ดแล้วผมมาหมุนหลักเอาแต่ชุดโต๊ดผมไม่ผิดนะนอกจากเบิ้ลหาบ
อันนี้เด่นหกเด่นหก ถ้าไม่มาเบิ้ลหาบนี่เข้า
เข้าทุกงวด เหมือนงวดนั้นน่ะผมซื้อสี่
อืม
ชนหก
หาส้นหา
ถ้าหกไม่มาก็เอาเก้าไปจับสี่ สี่เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าแค่นั้นเลย
เออ
แค่
แล้วเขาเขียนให้
อืม
บนล่าง
ถ้าถ้าหกไม่มาเออ
บนล่าง
ตัว
เขียนเลย
จะหายื่นบ่
นี่สามหลักนี่มันยื่นสามหลัก
มันไม่ใช่ตัวยืนหกอ่ะตัวยืนนี่หกนี่ตัวยืน
หกเป็นตัวยื่นว่ะ
แต่ถ้าหกไม่มา ไปศูนย์หกไปศูนย์สี่ศูนย์
นี่เนี่ยศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกนำ
ศูนย์หกนั่น
มันมีอยู่สามหลัก
แต่ถ้าว่าถ้าหกไม่มามันไม่ชนเลขลุงใจ เลขลุงใจแกไม่มีหกอย่างเงี้ยนะ
นั่นนะ มันก็มีเก่าก็เจ็ด
แต่ข่อยจะเอาเจ็ดถิ่ม
อืม
เพราะว่า
เจ็ด ลุงเอาลุงเอาเจ็ดลุงเอาเจ็ดทิ้งเนาะ
มันออกเจ็ดเก้า เจ้าหกมาใส่
เด่น
อาจารย์เขียนมือนะครับ
มา
ผมตั้งฉายาอาจารย์เขียนมือ หวยเขียนมือ
ตัว สองตัว
ปั๊บเขียนปั๊บ
สูตรหนึ่ง หก เก้าศูนย์สูตรสอง สี่ห้า หก สูตรสาม สี่ห้า หก สูตรสี่ สามหก เก้า ชนหก
หกมันชนหลาย
หก ให้ถ้าตัดเล่นแบบนี้เนาะถ้าตัดเล่นก็จับ จับหกจับแม่นี่แม่สูตร สูตร ชน
ตัดออกมาเด่นๆ โชว์สักสองตัวนะฮะ
เพราะมันไม่มันไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเพราะเจ้าของเป็นคนทำโต๊ด
อืม อืม
มักโตด
ลองดูนะฮะเผื่อนะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะ
อืม จะไปเป็นเดี๋ยว
อืม
หก สี่ ห้าหกสามเนาะ
อืม
ในสูตร
อืม
อืมหลายหกเก้าเลย
เก้า สี่เก้า
อืม
ห้า
เก้าหก
เก้าสามอันนี้บอกนี่แม่แม่สูตร ศูนย์ สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์
หกมันชนแล้ว
ศูนย์สามมันชนเต็มสูตรไม่มา นอกจากมาสองตัวแต่ที่ผมเคยบอกลุงใจเนาะมันมาสองตัวเนาะ
อืม
ผมยังเครียดเลยอยู่
สอบมาสองตัว
ถ้ามันมาสองตัวก็ไปตัดเอาเองแล้ว <laughs> ผมตัดสูตรชนสูตรเนาะ
อืม
อืมตัดสูตรชนสูตรแต่ไม่รู้บนล่างนะ
ไม่รู้
อืม บนล่าง
เอาแค่เป็นแนวทาง
แต่ถ้าว่าเบิ้ลเบิ้ลก็เป็นไปได้เด้อหกหกห้าห้าเก้าเก้า เบิ้ลก็เป็นไปได้นะ
มันออกวันอังคารนี่บ่แน่เด้ออาจสิมีเบิ่น
วันอังคารมันแข็งเลขอะไร
นะ
มันแข็งเลขอะไรแข็ง
แข็งเจ็ด เก้า
เจ็ดเก้า
มันมามันสิมีเจ็ด สี่ศูนย์สี่ก็บ่เอา
ถ้าใครไม่ชอบสี่ก็ตัดสี่ทิ้ง
เออใครไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้ง
มันก็เหลือไม่กี่ตัว
อืม แต่เลขมันชนสูตรหกทุกตัว เหมือนสูตรนั้นนะชนงวดที่ก่อนนะมันชนสองหมดเลย มันก็มา ชนหก แต่ไม่รู้ไปบนล่างนะเพราะนี่เป็นแม่สูตร
อืม จะไม่รู้ไปบนล่างไม่รู้เนี่ยไม่
อืมไม่รู้
บนล่าง
มาให้
อืม
ซื้อได้ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมไม่รู้
ก็ลองดูเนี่ยบนล่างนะเนี่ยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งแล้วกันสองตัวล่างสองตัวบน
ถ้าเบิ้ลมาเนี่ยก็ <laughs> แล้วแต่ได้เบิ้ลมาก็มีสี่สี่ห้าห้าหกหก
ครับ